สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ 373 374 นั่นเอง ไม่เล่นกันมานานแล้วนะครับสำหรับ Stick War Legacy เดี๋ยวเราไปดูกันภารกิจที่ 373 มีอะไร 373 เล่นกันในโหมด Gold Rush เจอกับ Gazette Uprising ครับฝั่งศัตรูจะมีเลเซอร์ป้อมนะครับ แล้วก็ทั้งสองฝั่ง control unit ได้ทุกรูปแบบ Gold Rush อย่างนั้นเหรอลองเล่นดูครับว่าเป็นยังไง มันคือภารกิจ Gold Rush นะครับ ซึ่งเราจะทำการล่อ unit ฝั่งศัตรูเขาไปก่อนนะครับ เขาจะตีเราบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ไม่กลัว ล่อมันอยู่แถวนี้แหละครับ กระโดดตี120โอ้โห ตีไม่เข้าแฮะไม่ค่อยเข้าครับ ตีไม่ค่อยเข้า โอเค ไม่เข้าก็ไม่เป็นไร เราวนเวียนวุ่นวายอยู่กับเขาแถวนี้ครับ เราต้องการ Archidon เยอะๆ เราต้องการ Spearton ด้วยนะครับโอ้ยเขามาเป็นนักธนูครับ ไม่เป็นไร อย่าไปกลัว เราวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ เราค่อยๆสร้างนักธนูมาเรื่อยๆ ก็จะสังเกตเห็นว่านักธนูเราเริ่มยิงคนเก็บแร่เขาแล้วนะครับ ถ้าจูประมาณนี้นักธนูเขาจะยิงเราไม่โดน เขาจะไม่ยิงเรานะครับ ลงลงขึ้นขึ้นอยู่อย่างนี้ครับ ให้เขาวุ่นวายอยู่กับเราพอ ในขณะที่ฝั่งเราจะได้เก็บแร่เบิ่มๆ ฝั่งเขาไม่ได้เก็บแร่เลยอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ไม่ได้เก็บแร่เลย ฝั่งเขาคือคนเก็บแร่ออกไปเก็บแร่แล้วไม่ได้กลับเข้าบ้านนะครับ ก็คือโดนเราฆ่าตายนั่นแหละบางตัวนะ ธนูเขาไม่ได้ยิงเราหรอก เพราะเราม้วนครับ เราม้วนม้วนเฉียงม้วนเฉียง เราก็จะได้เก็บแร่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราต้องเผื่อตังไว้สร้าง Spearton ด้วยนะ สร้างเผื่อไปเลยอะพี่ยามอาจจะปล่อยเจ้าซอสบาดคนนี้ตายนะครับ แล้วก็เอา Spearton มาจุกต่อเอง อุ้ยจอมเวทมาครับ เราตายครับผม ถอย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 เลย ถอยยาวเลย ถอยยาวไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้ เราได้ Spearton มาพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Spearton โยนหอกนั่นเอง เริ่มจากไอเนี้ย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  เอากดผิด โยนหอก400 400โยนหอกไปอีก400โดน Spearton ด้วย ไปล่อจอมเวทเขาครับ เฮ้ย โอ้โห เราโดนอะไรตายครับ เวทเหรอ โดนเวทจอมเวทเหรอครับ งั้นเราฆ่าจอมเวทได้ไหม โอเค คนเก็บแร่แทงไว้ก่อนครับ เราจะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เฮ้ย ไม่ไหวเหรอเนี่ย คือ Spearton เราตายอย่างไวเลยอ่ะ อ้าว ถ้าอย่างนี้ก็ได้เสีย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเล่นแบบนี้ดีกว่าครับ เราเอา เน้นไปทางซอสวาดดีกว่า เราไม่ต้องใช้ นักธนูละ เน้นไปทางซอสวาดไปตีเขาเลยครับ พวกนายต้องมาวุ่นวายกับเรา เอาเขาออกจากกลางสนามรบ แล้วมาวุ่นวายอยู่กับเราตรงนี้ ทางฝั่งเราก็น่าจะไล่ตีเขาอยู่นะครับ สร้างซอสวาดมาเยอะๆเลย มาป่วนนักธนูเขาเอ้ย มาป่วนคนเก็บแร่เขานะครับ นักธนูเขามาแล้วครับ ให้เขาวุ่นวายกับเรา เขาไม่วุ่นวายกับเราครับ ไปกลับบ้านก่อนล่อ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 โอเค หลบธนูได้แล้วก็ไปต่อครับ จอมเวทมาเลยครับ จอมเวทเบิ่มเบิ่มดีกว่า หนืดซะเหลือเกิน ภารกิจนี้ ภารกิจสุดหนืด สุดหนืดสุดตึง มันตึงมาก โอ้โห ยังเอ้ยรอดว่ะ ยังไม่ตายครับ เรายังไม่ตาย ใครเห็นก็ว่าตาย แต่ยังไม่ตาย จอมเวทเรามายังครับ มาสักทีเถอะครับ จอมเวทเราจะแย่แล้วครับ จอมเวทอยู่ไหนครับ อยู่นู่น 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 บึ้ม แล้วเราก็บึ้ม เรามีจอมเวท2คนแล้วนะครับ บึ้มหายยังไม่หายอีกทีละ120 225เจ็บเจ็บจุกจุกเอากองกำลังเราไปจุก่อนครับ นั่นแหละตายไปสมหน้า เราไล่ตีคนเก็บแร่เลยครับ ทีละ56ครับอนาถามาก โอ้โห ตีกี่ทีกว่าจะตาย แต่เรามีจอมเวท2คนแล้วนะครับ เดี๋ยวไอตัว เราจะฆ่าเขาได้ไหมเอา ไม่น่าได้ครับ โอเค ตายไป เรานะตาย ต้องไปเอาจอมเวทเข้าไปได้อะ โดนไหมเอาโดนอยู่กลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ หันกลับไป เดี๋ยวเราบังคับผิดไอตัวที่โดน เราต้องบังคับจอมเวทสิ ไม่ใช่ไปบังคับคนเก็บแร่ เอาไปแล้วครับ จอมเวทหายไปคนหนึ่งเฉยๆเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรามีจอมเวท3คน แต่ก็น่าเสียดายไงแทนที่จะเป็น4คนนะครับ บึ้ม ขอคนเก็บแร่ คนนี้คนนี้ บึ้มต่อ บึ้มต่อ บึ้มอยู่ บึ้มอีก คนนี้คนนี้ สลับกันบึ้ม วันนี้ทั้งวันจะบึ้มตายกันบ้างไหมครับ บึ้มเข้าไป ไม่ค่อยโดนคนเก็บแร่เลยอะถ้าอัพจอมเวทมานี่สบาย ใส่สกง skin นี่ขอบอกเลยว่าบึ้มบึ้มเล่นเป็นนักธนูไม่ชนะต้องเอามาเป็นจอมเวทนะครับเนี่ย ทีนี้ก็ต้องดูว่าเลเซอร์ป้อมจะมาเมื่อไหร่นะครับ นั่นไงมาแล้ว โอ้โห ถอยกลับด่วนๆตายไหมน่าตาย ใครจะไปรู้ว่าเลเซอร์ป้อมจะมาเร็วขนาดนี้ ต้องมีจอมเวทสักคนหนึ่งวิ่งไปข้างหลังเขาครับ สักคนหนึ่งคนนั้นก็คือคนนี้ คนนี้นี่เอง บึ้มหน้าบึ้มหลังเข้าไป กระเด็นหน้ากระเด็นหลังกันเข้าไปครับ มันต้องอย่างนี้สิ โอเค ทุกคนบุกตามเข้ามาเลย ตามจอมเวทคนนี้มา คนเก็บแร่เพียบเลยครับ ตายไหมครับ จอมเวทคนนี้ยังครับ ยังไม่ตายใครเห็นก็ว่าตาย หายกันไป เอาจอมเวทมาเพิ่มอีก กองกำลังเสริมเข้ามาแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราน่าจะจบเกมได้ในครั้งนี้เลยนะครับ ไอ้จอมเวทที่เราบังคับมาก็ไม่ตายสักทีนะ ดีแล้วเราอย่าตายเลยครับขี้เกียจสร้างใหม่ครับ ในที่สุดเราก็ชนะสักทีนะครับ ประเดิมศึกแรก ด้วยการไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin นั่นเองนะครับ 373 ผ่านต่อไป 374 มาดูกัน ภารกิจที่ 374 เจอกับ Woodland Mini ครับแล้วก็มี spawn group โผล่ขึ้นมาด้วยนะ โอ้ยากอีกแล้วสินะ control unit ได้ทุกรูปแบบครับ ฝั่งศัตรู control unit ได้ทุกรูปแบบเหมือนกันยกเว้น magic cube ก็คงต้องใช้จอมเวทเหมือนเดิมนะครับ คือไอ้พวกตัวจิ๋วพวกเนี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะวิ่งเร็ว แต่เขาตีเบานะครับ แล้วมันจะมี bug ด้วยนะ bug เวลาที่เขาตีเราบางทีเขาตีเราไม่โดนนะครับ เห็นไหมตีเราไม่ค่อยเข้านะวูไม่ค่อยเข้าอะไรครับ19เห็นโอ้เราตีเขาไม่เข้าครับ เฮ้ยไม่ใช่เขาตีเราไม่เข้า หวดหน้าไปก่อน เฮ้ยพี่ไม่ใช่แล้วจะโหดจะเถื่อนกันเกินไปนะครับแบบนี้ แต่เราก็ฆ่านักธนูเขาได้เนาะ ก็ยังจะฆ่าได้เนาะ บางทีมันมีทัพ spawn มาด้วยนะครับ เราก็ต้องระวังนิดนึง เราเข้าบุกมาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราเอาจอมเวทก็ได้ โอ้มาแล้วครับ มากันอย่างเร็วอ่ะเราฆ่าเขาตรงนี้เราเอาป้อมรับศึกส่วนหนึ่งครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็ โจมตี unit เขา เลือดน้อยดีนักใช่ไหมส่วนนักธนูพวกนี้เราดันมันไปฝั่งนู้น จะดันได้ไหมเนี่ย ดันไม่ค่อยได้เท่าไหร่โอ้เข้ามากันเยอะมากเข้ามากันไว โอ้โหธนูข้ามหัวตีตีทำไม Spearton ก็ออกกันมาเบิ่มๆเลยครับ Spearton ออกเยอะมากนะเนี่ยโอ้มันก็วิ่งกันเร็วจัดไงวิ่งหลบดีๆก่อนโอ้โหทับ spawn มาอีกพี่อาเหมือนกับว่าจะมีวิธีชนะแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่ามาจอมเวทมาครับ บึ้ม ความลำบากคือมันมี โอ้มันมีนักธนูเยอะนะครับสู้ไม่ได้มียักษ์จิ๋วมาด้วย <laughs> ยักษ์จิ๋วโอเคแพ้ไปไม่เป็นไรขอมงกุฎครับ มงกุฎแล้วก็เก็บแร่แบบนี้แค่นี้ก็พอมั้ง ขอให้การเก็บแร่เรามันเก่งขึ้นก็พอเร็วขึ้นนะครับเก็บได้ไวขึ้นเราก็จะได้จอมเวทเร็วขึ้นนั่นเองขอแค่นี้ ขอร้อง มันก็จะโหดร้ายเกินไป ถ้าเล่นแบบไม่เอาไม่ซื้อไม่ skin แต่จริงๆมันน่าจะเล่นได้นะพี่อาร์มว่า เพราะเมื่อกี้เรายังเกือบจะพลิกได้เลยนะครับนักธนูเข้ามาแล้วครับ รวบๆนิดนึงแล้วก็ หวดตายนั่นแหละจริงๆเราน่าจะเล่นเป็น Spearton นักธนูเนาะได้จอมเวทแล้วทีนี้เราก็ เอาซอสวาดที่เราเพิ่งสร้างมาได้นั้น ส่งออกมาโอ้โหนักธนูมาเพียบเอาแล้วครับตอนนี้ ไหนบอกว่ามันตีเร็วแต่ไม่แรง พี่เขาล่อเราซะโอ้โหเลือดเลือดครับดูเลือดเลือดเราจะหมดแล้วครับ เราหลบประมาณนี้ก็ได้ มันเอาหัวโขกอีกต่างหาก ยังไม่ตายใครเห็นก็ว่าตาย เรากำลังจะได้ จอมเวทคนที่2นะครับ แล้วถ้าเราเก็บแร่และถ่วงเวลาได้มากกว่านี้เราจะได้จอมเวทคนที่3และ4และ5และ6และ7และ8จะบ้าเหรอมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น7คนนี้ก็เต็มแล้วครับเงินเราก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่เรายังสามารถที่จะจุกเขาได้แบบนี้เรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ นายบอกว่านายจะจุกใครได้เรื่อยๆอย่างนั้นเหรอเพื่อนไม่มีทางเป็นไปได้ บึ้มหาย บึ้มสลับกันมาบึ้มสลับกันมาบึ้ม สลับกันบึ้ม บึ้ม ตายกันยังครับฝั่งนู้นยังครับ การมีจอมเวท2คนมันดีแบบนี้นะครับโอเคครับไป ออกไปลุย เอามินเนี่ยนคนหนึ่งไปล่อนักธนูเขาครับให้มาตีมินเนี่ยนเราให้มายิงมินเนี่ยนเราอ้าวเขากลับบ้านครับกลับบ้านเรายืนครับเรายืนไว้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเขาไม่มีนักจอมเวทเขาไม่สามารถสร้างจอมเวทได้เอง โอ้ยักษ์จิ๋วครับ โอ้โหกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ยักษ์จิ๋วโหดมาก เอาอะไรสู้ครับ พี่อาว่าต้องมาเป็นนี่แล้วล่ะ Spearton แล้วก็นักธนูแล้วล่ะครับ ลืมไปว่ามันมี Swift Giant โอ้โหแหลก โอ้ย โอเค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  เรารู้แล้วนะครับว่าจะต้องสู้ยังไงรู้แล้วจุนรู้จริงเหรอเนี่ยเหมือนกับรู้ไม่จริงเท่าไหร่ ไปเอาไปลุยเอาไปลุยเอาไปลุยจอเวทมา มีคนมาช่วยครับ Spearton ครับผมเพราะเราอัพมงกุฎมา ขอบคุณมาก Spearton Spearton ยืนเลยยืนเลยยืนด่วนๆครับนั่นแหละครับมาอีกแล้ว Swift Giant ครับรอจังหวะที่ Swift Giant มันหันหลังแบบ นี้800หายเน้นๆจบเรื่องจบราวโอเคไปครับเหมือนเดิมครับนักธนูครับโอ้อันตรายมากนักธนู พี่นักธนูเขา อันตรายสุดๆเรา โดนบ้างไหมนะนักธนูมันไปโดนคนเก็บแร่ด้วยนั่นนะเอาจริงๆ เฮ้ยนักธนูเริ่มหายไปแล้วครับ รอจังหวะครับขอเน้นๆอีกหนึ่งรอบนักธนูหายเฮ้ยนี่ขนาดอัพมาเรายังจะสู้เขาแทบไม่ได้เอาครับทีนี้เราเอาใครสักคนหนึ่ง ไป block damage ไว้ อย่าให้เขายิงอะไรเราได้นั่นแหละ ตายนั่นแหละ unit ฟรีไม่เป็นไรเอาตัวอื่นไป block damage อีก ตายอีกแล้วไม่ตายบ่อยโอ้โหถอยหลังไม่ได้ครับ มันเร็วครับ มันทั้งเร็ว แล้วก็ยิงแรง วิ่งไว ต้องดาหน้าสู้อย่างเดียวถ้าแพ้คือแพ้ครับเพราะว่ายักษ์เขามาแล้ว ไม่แพ้หรอกคิดว่านะ จอมเวทเราเยอะครับ Spearton เราตายครับ สักคนหนึ่งครับสักคนหนึ่งไปติดนักธนูเขาไว้ สักคนใครก็ได้เนี่ยในเนี้ย หรือไม่ก็รีบบึ้มบ้านบึ้มป้อมให้จบโอเคติดได้แล้วครับเราก็จะทอน damage เขาได้เยอะอยู่เหมือนกัน เขาก็จะไม่มายุ่งกับเรานะครับ นักธนูเขาเวลาโดนติดตัวเขาจะไม่มาตีเรา หาย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยกับภารกิจนี้ต้องอัพมาสู้เลยอัพแล้วก็ยังเหนื่อยขนาดนี้อีกเหรอจบ7นาที38วินาทีครับผมถือว่านานนะนี่ขนาดอัพมานะครับแต่ถ้าอัพมาเต็ม steam ก็อาจจะไวกว่านี้นะครับโอเคครับผม374ผ่านนะครับและนี่ก็คือ Stick War Legacy นะสนุกดีเหมือนกันนะครับเจอกับกองทัพ mini Woodland นั่นเองสำหรับนี้พี่ยังพี่ซิเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม